เฮ้ยแดงแดงเฮ้ยแดงแดงเอ้ยแดง อุ้ย เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่ความเทพระดับจักรวาลรอดไม่ได้นะคะเมื่อกี้ โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวว่ะ เล่นเกมยิงไข่ไดโนเสาร์ยังไงให้ได้คะแนนหลักล้าน ก็สำหรับคนที่ติดตามช่อง Championship Channel อยู่นะฮะก็อาจจะคิดว่าผมเนี่ย เทพเฉพาะเกม ROV นะครับ แต่ความจริงเนี่ย คุณกำลังดูถูกนักแข่งระดับจักรวาลอย่างผมอยู่นะครับ คือความเทพระดับจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายนะฮะดังนั้นเนี่ยความจริงอ่ะผมไม่ได้เทพเฉพาะเกม ROV ครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ พอผมจับครั้งแรกปุ๊บผมก็จะเทพปั๊บเลยครับ เนี่ยพอพูดความจริงให้ฟังก็ทำสีหน้าไม่เชื่อกันอีกแล้วถ้าอย่างนั้นนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมยิงไข่ไดโนเสาร์หรือว่า Egg Shoot ให้ดูนะฮะ มาดูกันนะฮะว่าเล่นเกมนี้ยังไงนะให้ได้คะแนนหลักล้านคือว่าไอ้เกมเนี่ยบางคนเนี่ยเล่นไปสักหมื่นหรือเกือบแสนหรืออะไรเงี้ยก็จะตายกันแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะค่อนข้างลงมาเร็วใช่ไหมแต่ว่าความจริงนะฮะเกมทุกเกมเนี่ยมันจะมีช่องว่างหรือว่าช่องที่แบบเป็นเหลี่ยมที่เราสามารถถ้าเกิดเรารู้แล้วเราสามารถจะชนะมันได้อะหรือว่าจะทำคะแนนให้ได้เยอะกว่าคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่นและจะมาบอกให้ดูครับว่าเคล็ดลับที่ทำให้เล่นเกมนี้นะแล้วได้คะแนนเยอะๆนะต้องทำยังไงนะผมบอกเลยนะฮะว่าหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้แล้วจะสามารถทำคะแนนในเกมยิงไข่ไดโนเสาร์ได้เยอะขึ้นอย่างแน่นอนครับโอเคก็พูดแล้วนะก็อย่าเสียเวลาเลยนะครับเราก็มาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับโอเคแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับก็สำหรับเกมนี้นะก็กติกาก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็คือยิงสีเดียวกันให้ครบ3สีให้ตัวไข่เนี่ยมันเรียงกันครบ3สีขึ้นไปนะฮะไข่มันก็จะแตกนะฮะก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะโดยที่ถ้าเกิดว่าเราสามารถยิงไข่ให้แตก9ครั้งต่อเนื่องกันเนี่ย มันจะได้รับ dynomite combo นะฮะหรือว่าเป็นลูกระเบิดเข้ามานั่นเองนะฮะซึ่งไอ้ลูกระเบิดเนี่ยดีมากนะเพราะว่าลูกระเบิดเนี่ยเรายิงไปตรงไหนเนี่ยไข่ก็จะแตกนะครับแล้วก็มันจะเป็นการเหมือนกับดันไข่ให้กระเถิบขึ้นไปข้างบนด้วยนะฮะสำหรับการเล่นในช่วงแรกๆนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะก็ยิงไปเรื่อยครับ ยิงไปเรื่อยนะฮะแล้วก็นี่ครับถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นะมีนกมานะแล้วก็พยายามยิงนกด้วยนะครับอย่าให้นกมันเอาไข่ขึ้นไปได้นะฮะคือเกมนี้คือห้ามให้แบบนกมันเอาไข่ขึ้นไม่ได้แม้แต่ฟองเดียวเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันเอาไข่ขึ้นไม่ได้นะ สีมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับและจะทำให้เกมเนี่ยเล่นยากขึ้นมากเลยนะฮะก็เกมนี้นะครับถ้าเกิดตาไหนเนี่ยที่ผมเล่นได้คะแนน 200,000 ขึ้นไปเนี่ย ก็ จะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงเดี๋ยวผมขอ skip ตัวคลิปไปที่ตรงช่วงคะแนนเยอะๆเลยแล้วกันนะครับนี่ครับมีไข่ที่นกจะบินเข้ามานะก็พยายามยิงให้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะมีสีเพิ่มแล้วนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่านกมันไม่สามารถเอาไข่ขึ้นไปได้เนี่ย มันก็จะทำให้เกมเนี่ยมีสีเพิ่มมาแค่สีเดียวนะครับนั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็ตอนนี้นะจะเห็นว่าเวลาผมยิงไข่ให้แตกนะฮะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไข่มันจะกระเถิบลงมาเร็วมากอ่ะก็คือจริงๆมันไม่ได้เฉพาะช่วงคะแนน 270,000 หรอกนะครับก็คือว่าเกมนี้นะมันจะมีสูตรอยู่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไปจนเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยไข่มันเริ่มกระเถิบลงมาเร็วแล้วอะ ให้เพื่อนๆยิงแบบที่ผมยิงนี้นะครับก็คือว่าพยายามยิงข้างใดข้างหนึ่งให้ลึกๆเข้าไปก่อนนะฮะเพื่อให้ตัวไข่เนี่ยมันไม่กระเถิบลงมาเร็วนะเพราะถ้าเกิดตัวไข่มันกระเถิบลงมาเร็วนะยังไงเราก็ยิงไม่ทันนะครับ นี่ฮะอย่างนี้ฮะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าด้านที่เราปล่อยลงมาเนี่ยให้พยายามเรียงสีให้ดีก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเกิดว่าพอเวลาด้านที่มันลงมาต่ำเกินไปเนี่ยแล้วเราเรียงสีไม่ดีเนี่ยจะเริ่มเล่นยากนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสีอะไรยิงแล้วจริงๆอ่ะผมจะยิงสีที่มันเราต้องยิงอ่ะเนี่ยแต่ผมพยายามจะเคลียร์เข้าไปลึกๆนะครับอย่างนี้นะฮะเนี่ยครับเจาะช่องเข้าไปลึกๆครับ แล้วก็พอเวลาไข่ที่มันลงมาด้านข้างนะนี่เวลาได้ลูกระเบิดนะครับก็จะยิงเข้าไปให้ลึกๆก่อนนะครับ ยิงขึ้นไปให้ลึกๆก่อนเลยแล้วพยายามเหลืออีกด้านหนึ่งมาให้มากที่สุดนะครับ นี่ฮะถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้นะเห็นไหมไข่มันจะลงมาช้าครับ แต่ถ้าเกิดเรายิงแล้วเรายิงให้มันลงมาทั้งแผงนะฮะบอกเลยมันลงมาเร็วอย่างนี้ยังไงก็ยิงไม่ทันครับ ก็สังเกตดูนะฮะว่าเวลาผมใช้สูตรนี้นะฮะก็จะทำให้ไข่ลงมาไม่เร็วมากแล้วผมก็ ยิงเร็วระดับหนึ่งนะแต่ผมก็ไม่ได้ยิงเร็วมากนะ ก็คือ ถ้าเราใช้สูตรนี้แล้วเราก็จะไม่ต้องยิงเร็วมากอ่ะเพราะว่าผมว่าถ้าไข่มันลงมาเร็วนะยังไงก็ยิงไม่ทันหรอกครับคุณยิงเร็วแค่ไหนคุณก็ไม่ทันครับ ถ้าคุณไม่ใช้สูตรนี้นะฮะ ซึ่งสูตรนี้นะเป็นสูตรของ นักแข่งระดับจักรวาลก็ใช้กันเลยนะครับที่บอกให้ เฮ้ยตืดๆว่ะตืดๆมาเหลืองเหลืองเหลืองมาเฮ้ยแดงแดงไอ้น้ำเงินเอาโอ้ย เฮ้ย สีมันไม่มานะครับโหพลาดนะฮะตอนนี้เราต้องกด continue นะครับแล้วก็รอยอมดูโฆษณาไปก่อนนะเพราะนี้ผมเล่นแบบว่า สายฟรีนะครับไม่ได้เติมเงินนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขอผมขอเล่นอีกทีนึงนะครับในการ continue นะฮะ โอ้โหมาตายด้วยคะแนน 200,000 กว่านะครับโอเคยอมดูโฆษณาไปฮะอ่ะมันจบยังมึงโฆษณานานจังเลยเว้ย อะไรก๊อปเกิบอะไรโอ้ เฮ้ยนานจริงๆฮะ โอเคเริ่มนะครับต่อครับ นี่ครับพยายามเรียงสีนะตอนนี้จะเห็นว่าด้านขวาผมมาเรียงสีไปแล้วนะครับไม่ว่าสีแดงกับสีน้ำเงินมาผมได้หมดนะฮะ เจาะขึ้นไปก่อนเหมือนเดิมครับสูตรเดิมครับเจาะขึ้นไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบยิงให้แตกนะฮะด้านล่างนะครับ มีด้านบนยิงด้านบนก่อนนะฮะสูตรเดิมครับสูตรเดิมครับไปเรื่อยๆครับ โหเสียดายนะเมื่อกี้ไม่ถึง 300,000 นะครับ เฮ้ยเอาละตืดๆแล้วนี่ครับ แล้วจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่สำคัญนะคือให้เพื่อนๆนะฮะ ยิงไปครับไข่ครับให้เพื่อนๆจำนะฮะจังหวะที่แบบเวลาไข่มันลงมาสุดแล้วมันจะแบบมีเสียงเตือนดังตืดตืดอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆจำด้วยนะฮะว่าไอ้ตองตืดตืดอ่ะมันเป็นจังหวะที่ลากยาวแค่ไหนนะฮะเพื่อที่เราจะคำนวณได้นะว่าเฮ้ยพอไข่มันลงมาสุดแล้วเนี่ยเรามีเวลาอีกประมาณกี่วินะในการเคลียร์แถวล่างให้ออกไปนะครับ โอเคครับเนี่ยตืดๆแล้วนี่ครับมีเวลาเคลียร์อยู่ใช่ไหมฮะ จังหวะที่มันลงมาแล้วดังตืดๆนะจะเห็นว่ามันมีจังหวะให้เราเคลียร์อยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ ให้พยายามทำความเคยชินกับจังหวะนี้นะฮะ โหตอนนี้แบบไข่ลงมาเร็วมากเลยเวลาเราเคลียร์ด้านล่างนะ โอเคครับเคลียร์บนไปก่อนเหมือนเดิมครับเคลียร์บนไปก่อนครับนี่ครับ แล้วก็เกมนี้นะถ้าเพื่อนๆสามารถยิงเอ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียงสีไว้ดีนะครับเวลาสีที่แบบว่ามันถึงข้างล่างมาเนี่ยยังไงเราก็จะได้นะยิงสีเหลืองครับ ตาม step ฮะ คืออันนี้มันไม่ใช่สูตรโกงนะครับแต่มันแบบก็เป็นความเทพของผมเองอะครับ ก็เป็นความเทพของนักแข่งแบบจักรวาลนะฮะ คือง่ายๆว่าถ้าเกิดในโลกนี้มีแข่งเกมยิงไข่ระดับโลกอะผมต้องได้แชมป์โลกแน่ๆเอางี้ดีกว่า เฮ้ยลงมาทั้งแผงเลยป่ะ เอาอีกแล้วลงมาทั้งแผงอีกแล้วลงมาทั้งแผงอีกแล้ว ยิงเจาะขึ้นไปก่อนครับตอนนี้ครับ เขียวมาสวยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถยิงชิ่งได้แม่นๆนะก็จะดีมากนะครับเพราะว่าในบางจังหวะเนี่ยเราจำเป็นต้องยิงชิ่งนะครับ ถ้าเราสามารถยิงชิ่งได้แม่นเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ แต่สังเกตดูนะครับว่าเวลานกบินมานะผมจะเคลียร์นกได้ทุกตัวเลยฮะสังเกตว่าตอนนี้ยังไม่มีสีใหม่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับนอกจากสีเหลืองนะฮะที่เพิ่มมาในตอนต้นเกมนะครับ เฮ้ยแดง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 มีไหมแดงปับนี่ฮะเห็นไหม มันจะมีแบบเสี้ยววิอ่ะไอช่วงแบบตืดๆอ่ะช่วงนั้นอ่ะเราต้องกะให้ได้นะครับ ว่ามันจะ อยู่ได้นานแค่ไหนนะฮะ เห็นไหมคอมโบครับได้ลูกระเบิดมาเรายิงไปข้างบนอย่างเดียวฮะ ข้างล่างเก็บไว้ครับ แล้วก็พยายามเรียงสีด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยสีเหลืองมาครับโอเคครับยิงไข่ครับ เรียงสีไปก่อนฮะตอนนี้ โอเคครับเราเจาะบนไปครับเจาะบนไปเรื่อยๆครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็พยายามเรียงสีเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะแดง เอ้ย นี่ไง นั่นก็เป็นความเทพของผมเองครับจังหวะไอเกียครับ ก็เป็นแผนที่ผมวางไว้แล้วครับว่ายังไงก็ต้องทันนะครับ เฮ้ยตึ๊ดๆแล้วตึ๊ดๆเหลืองมานี่ครับเห็นไหมฮะเป็นการเลี้ยงสีของผมอะนี่เราเลี้ยงสีเขียวไว้ครับ แล้วก็ตอนนี้ โอ้โหด้านนี้ ยังไงดีวะเนี่ย โอเคยิงเจาะขึ้นไปข้างบนเลยครับ แล้วก็มาเลี้ยงด้านขวาแทนนะฮะ เมื่อกี้จะเห็นว่าผมเลี้ยงด้านซ้ายนะตอนนี้ผมกลับมาเลี้ยงด้านขวาแทนนะฮะ นกมายิงนกกันครับ สวยละสวยละแดงแดงแดง นี่ฮะ นี่เลี้ยงสีไว้ก่อนเลยครับ เลี้ยงสีไว้อย่างนี้นี้โอกาสรอดสูงนะฮะ แต่ถ้าเกิดลงมาแง่งเดียวแต่เราไม่เลี้ยงสีไว้เนี่ยก็จะพลาดได้นะ อย่างที่ตาเมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าสีไม่มานะฮะแต่ถ้าเกิดเรามีหลายสีอย่างนี้เรายังไงเราก็รอดนะฮะยังไงสีมันต้องมาเนี่ยพอมาปุ๊บเราก็ยิงไปนะครับ โอเคตอนนี้คะแนน 290,000 แล้วฮะจะถึง 300,000 ไหมครับ โอ้ตอนนี้ลงมาทั้งแผงว่ะตอนนี้ลงเฮ้ยยิงพลาดยิงพลาดเฮ้ย ปุ๊บชิงชิงไป ชิงไปดีครับ เหลืองไหมครับ ตัวนกที่ถือไข่มานี้ให้พยายามยิงตอนมันอยู่ล่างๆเลยนะฮะ เพราะตอนมันอยู่ล่างๆเนี่ยยังไงยิงก็มีโอกาสโดนกว่า ยังไงยิงก็มีโอกาสโดนสูงกว่าตอนที่มันบินขึ้นไปไกลแล้วนะครับ ก็คือเวลาเราเห็นนกมาเนี่ยเรายิงนกแบบตั้งแต่มันยังบินไปได้ไม่ไกลเลยอ่ะเฮ้ย แดงมาพอดีครับ โอ้ตอนนี้ลงมาทั้งแผงว่ะ เนี่ยถ้ามาอย่างนี้จะเล่นยากนะฮะต้องพยายามยิงฮะ โอเคครับ สวยครับสีมาพอดีฮะรอดไปครับรอดไปหนึ่งช็อตฮะเนี่ยเพื่อนพยายามอย่าให้มันลงมาทั้งแผงนะครับเพราะถ้าเกิดลงมาทั้งแผงแล้วเนี่ยจะเห็นว่าผมต้องพยายามยิงให้เร็วมากเลยนะฮะ เฮ้ยแดงแดงเฮ้ยแดงแดงเอ้ยแดง อุ้ย เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่ความเทพระดับจักรวาลรอดไม่ได้นะคะเมื่อกี้ โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวว่ะ อย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเกิดเราจำไปจังหวะที่แบบมันร้องเสียงเตือนตืดๆได้นะ มันจะทำให้เรากะได้นะฮะ โหพี่เกือบไม่รอดครับ ก็ที่รอดมาได้ก็เป็นเพราะความนิ่งระดับจักรวาลของผมเองอะครับ เขียนน้ำเงินไปครับนี่ครับตอนนี้ยังไงเหลืองก็เรารอเหลืองนะฮะ ยิงข้างไปเลยครับยิงข้างไปเลยครับเฮ้ยเหลืองเหลืองเหลืองมานี่ครับ โอเคตอนนี้ด้านข้างขวาไอ้ด้านข้างซ้ายนี้เรียงสีไว้สวยนะวันนี้เราเจาะด้านบนขึ้นไปเรื่อยๆครับ มาครับมาแล้วก็ยิงเจาะได้ครับ โอเคครับตอนนี้คะแนนทะลุ 300,000 แล้วฮะสวยๆครับ เจาะขึ้นไปเรื่อยครับ คือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใช้สูตรนี้เรื่อยๆนะว่ายิงแบบเล่นได้เป็นล้านก็ยิงได้อะเอาจริงอะ แต่ว่านี่ก็คือ ตอนนี้ก็คือผมเล่นมา ชั่วโมงครึ่งแล้วนะเนี่ยโดยประมาณเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้สคริปต์คลิปนะครับ คือแบบตาแฉะตาเริ่มแฉะแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ยนี่สีมาอยู่เว้ย เรียงสีไว้ก่อนครับเก็บบนไปครับโอ้ยเจาะไปชิ่งพลาดนะฮะ ตอนนี้ เอาแค่นิดเดียวนะครับ เพราะเราต้องการจะเลี้ยงไว้นะฮะไม่งั้นมันลงมาเร็วครับ ลงมาทั้งแผงแล้วไม่ไหวเคลียร์ไม่ทัน เออ เฮ้ยมาทั้งแผงแล้วว่ะ ยิงชิ่งไปก่อนครับ โอ้ไม่ค่อยมีจังหวะให้ผมได้เจาะข้างบนเลยนะ ลงมาทั้งแผงอีกแล้ว ยากนะฮะเล่นเล่นอย่างนี้ ผมอาจจะเงียบมากเดี๋ยวผมอาจจะเงียบบ้างนะเพราะว่าขอใช้สมาธิหน่อยนะในการเล่น ไม่มีเขียว ไม่มีเขียวให้เรายิงแบบเหมือนยิงฝากไว้ก่อนนะฮะคือแบบยิงแบบในจุดที่แบบ ถ้าเกิดสีที่เรารอมาแล้วมันจะร่วงลงมาหายหมดอ่ะอย่างเงี้ยผมก็จะฝากไปที่สีแดงนะฮะเมื่อสักครู่ เฮ้ยเขียวไม่มาวะเขียวมาดิเฮ้ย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  เฮ้ยเอ้ยฟ้าไม่มาวะ โอ้ยเมื่อกี้แบบว่า GM โกงผมนะครับไม่ยอมให้สีฟ้าผมนะครับไม่งั้นนะคะแนนผมนะถึงล้าน โอ้ ใครรู้จัก GM เกมยิงไข่ไดโนเสาร์ฝากแจ้งด้วยนะฮะว่าแบบทำไมต้องมาโกงผมด้วยอะครับโอ้ยแบบขอผมแคลสเลขถึงล้านสวยๆไม่ได้ไงเนี่ยคืออิจฉาผมถึงแบบขนาดต้องมากักผมไม่ส่งสีฟ้ามาให้ผมด้วยแหละครับโอ้ย โอเคครับผมแล้วทั้งหมดนี้นะก็จะเป็นเทคนิคการเล่นเกมยิงไข่นะฮะก็คือว่าอย่างที่เห็นนะฮะ เทคนิคก็คือว่าช่วงแรกนะยิงไปเถอะยิงไปเรื่อยนะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยนะฮะแต่ว่าพอถึงจังหวะที่แบบว่าตัวไข่อ่ะมันเริ่มไหลลงมาเร็วแล้วอะให้เราพยายามเลี้ยงแง่งข้างๆข้างใดข้างหนึ่งไว้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีแง่งที่แบบลงมาต่ำๆข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะลงมาเร็วมากนะซึ่งยังไงก็ยิงไม่ทันนะฮะเมื่อกี้ได้สังเกตเห็นว่าเวลาที่ผมเคลียร์ทั้งแถบเนี่ยลงปรึ๊บลงมาอย่างนี้เลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราห้อยด้านใดด้านหนึ่งไว้เนี่ยก็เพื่อให้ไข่มันลงมาช้านะฮะให้เราเจาะข้างบนขึ้นไปก่อนเรื่อยๆนะฮะเวลาเราได้ยิงได้แบบลูกระเบิดก็ให้เรายิงเจาะขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็ข้างๆนะให้พยายามเรียงสีไว้นะครับก็ถ้าเกิดเราเรียงสีไว้ดีเนี่ยโอกาสที่แบบเรายิงพอเวลามันลงมาใกล้จุดต่ำสุดเนี่ยหรือว่าจนถึงจุดที่มันมีเสียงเตือนเนี่ยสีเราก็จะมาพอดีเราก็จะยิงเคลียร์ไปได้นะครับโอเคครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคลิปนี้นะมียอดคนดูเยอะนะ ผมก็จะกลับทำอีกนะครับแล้วก็ครั้งหน้านะถ้าเกิดผมกลับมาทำอีกนะผมก็จะพยายามทำให้ได้คะแนนเยอะกว่านี้นะฮะอาจจะเป็นได้คะแนน 500,000 หรือล้านนึงเลยก็ได้นะครับแต่ว่าโอ้โหถ้าเกิดคนไลค์น้อยคนดูน้อยผมอาจจะไม่ทำนะเพราะว่าอันนี้ขนาดว่าเล่นแค่คะแนน 300,000 กว่านะนั่งเล่นตั้งแบบชั่วโมงกว่าคือชั่วโมงครึ่งได้แบบปวดคอมากอะแล้วก็ตาแห้งมากเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ถ้าใจดีนะกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่เวลาทางช่องมีคลิปใหม่ๆนะจะไม่พลาดกันนะครับผมและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะฮะสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปในตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่าเมื่อชีวิตย่างก้าวเข้ามาถึงวัยทำงานจะพบว่าชีวิตไม่ได้ต้องการต้นไม้ป่าเขาหรือลำธาร แต่ชีวิตต้องการเพียงแค่สภาพคล่องทางด้านการเงิน เรื่องคือจะไปพักผ่อนที่แบบภูเขาลำธารมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าแบบทุกวันนี้นะสภาพการเงินในกระเป๋าก็ไม่ค่อยดีนะครับ โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้าครับผม